เมื่อแฟนของเพื่อนมีชู้เราควรทำตัวยังไง
ยากมากเป็นคำถามที่ยากมากยากมาก
คือทุกคนมันต้องเคยหรือว่าเฉียดฉิวเหตุการณ์แบบนี้เนาะมัน
ๆ
เราควรจะบอกเพื่อนดี หรือเราเก็บไว้ให้เป็นคือต้องมีอุเบกขาไหมว่านี่คือกรรมเวรของเขา
คือตอนเนี้ยคำถามนี้เป็นคำถามที่คนถามเยอะมากนะ
เออ
แล้วมันไม่ได้มีคำตอบที่เป็นคำตอบสุดท้าย
อืม
มันขึ้นกับหลายอย่างมากเลยอ่ะขึ้นกับตัวเราตัวเขา ขึ้นกับสถานการณ์ขึ้นกับความเป็นเราไปมันเยอะแยะไปหมดมันมีหลายปัจจัยมาก
แล้วถ้าเอาเป็นแบบว่าเหตุการณ์ที่หรือความสัมพันธ์ที่เราควรบอกแบบไหนที่เราควรบอกงี้ดีกว่า
มันยากมากที่เราจะบอกว่านี่มันควรบอกหรือเปล่า
อืม
หรือมันไม่ควรบอกเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ที่ฝั่งเหตุผลของการที่แบบสมมติว่าเรามีเพื่อนเอาคิดง่ายๆนะแต่เดี๋ยวคนผู้ชมจะได้ฟังตามไปด้วยถ้าเกิดอ่ะมีเพื่อนชื่อนางกอ
อืม อืม
นางกอมีแฟนชื่อนางนายขอและนายขอมันไปมีชู้อย่างเงี้ย
อืม อืม
คำถามคือเราควรจะบอกกอไหมว่าขอมันมีชู้
หรือเราควรจะบอกขอว่าฉันรู้นะว่าเธอมี
ทีนี้ เนี่ยมัน
หรือเราควรไปบอกคอว่าเธอเลิกยุ่งได้แล้ว
ก็คอคือชู้ของขอเนาะ
ขอเออ
ทีนี้มันหลายอย่างมากเลยอ่ะจะไปตบคอแทนกอได้ไหม
เออใช่
จะไปตบมันดีไหมหรือจะไปลุยแทนโดยไม่ต้องให้ทุกคนรู้ฉันเป็นแบบนางเอกหนัง
เออ สายลับ
ใส่ลับเป็นนาตาชาปลอมตัวไปแล้วเป็นดักตบเขาหรอหรือยังไงมันมีหลายวิธีมากแล้วถามว่าวิธีไหนคือดีที่สุดไหม
เออ อืม
บอกไม่ได้เลยเพราะว่าวิธีหนึ่งที่เราใช้กับคู่หนึ่งอ่ะมันอาจจะดีมากสำหรับเขาแต่พอเปลี่ยนคู่มันอาจจะพังพินาศสันตโลทั้งเขาทั้งเราก็มีทีนี้คำถามคือ
อืม
อะไรคือข้อดีของการบอก
อ่าอ่า
ข้อดีของการบอกก็คือหนึ่งเพื่อให้อีกฝ่ายเพื่อนเราอ่ะไม่โง่
เออไม่โดนหลอก
ไม่โดนหลอกเนาะ
อืม
หรือสองก็ทำให้มันแบบแก้ไขกันตั้งแต่เนิ่นๆยังแก้ได้อยู่สามเรารู้สึกว่าเราทำหน้าที่เพื่อนในการซื่อสัตย์
อืม
อันนี้ข้อดีของการบอก
ใช่ อืม
แต่ข้อดีของการไม่บอกคืออะไรข้อดีของการไม่บอกคือหนึ่งเราพยายามทำหน้าที่เพื่อนให้เขาไม่ร้าวฉานอ้าวก็ทำหน้าที่เพื่อนทั้งคู่
อืมอืม
แต่ว่าด้านนี้คือเราไม่อยากให้ครอบครัวร้าวฉานเพราะว่าสองเราก็ไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรเดี๋ยวผิดหรือเปล่า
ใช่อ่า
หรือเราเข้าใจผิดหรือเปล่าเดี๋ยวเรากลายเป็นคนทำให้มันบ้านแตกจริงๆเขาอาจจะไม่ได้เป็นอะไรกันหรือเปล่า
อืม
หรือสามจริงๆเขาไม่ได้โง่เขารู้อยู่แล้วแต่เขาพยายามไม่พูดถึงเขาจะอายหรือเปล่า
โหซับซ้อนว่ะ
ยากมากเลย
เออจริงอืม
ยากมากเลย ดังนั้นเนี่ยกรณีแบบนี้เวลาที่มาถามหมอว่าอะไรคือดีที่สุดเลยบอกว่าคำถามนี้ยากจริง แต่ท่านผู้ชมบอกไว้ก่อนนะถ้าดูรายการนี้แล้วนะสิ่งที่หมออยากจะให้ทำตั้งแต่แรกสุดเลยนะ ก่อนที่เพื่อนจะมีแฟนคุยกับนางก่อนว่าวันหนึ่งที่เธอมีแฟนน่ะ แล้วถ้าฉันเจอเหตุการณ์เนี้ยฉันต้องทำตัวอย่างไร บอกกันให้เสร็จ
<chuckles> ฉันมีแฟนเอ้ยฉันมีเพื่อนประมาณ500คนเนี่ย
เอาเพื่อนสนิทอ่ะหรือก่อนมันจะแต่งงานก่อนมันจะมีแฟนเอาคุยก่อนหรือมันมีแฟนแรกๆอ่ะคุยก่อนที่จะเกิดเรื่อง
อืม
อันเนี้ยเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้ง่ายสุดเพราะวันหนึ่งถ้าเกิดมีปัญหาก็ฉันถามหล่อนแล้วไงฉันถามเธอแล้วเธอให้ฉันบอกหรือฉันไม่บอก
อืมอืม
อย่างเงี้ย
แล้วถ้าก่อนมีถ้าหลังมีแฟนแล้วถามได้ไหม
ถามได้ ก็เหมือนเป็นบอกว่าเนี่ยไปดูรายการนี้มาก็ได้
เออ
มีถามก่อนที่จะเกิดเรื่อง
เออ
มันไม่อยากมันไม่เกิดเรื่องหรอกก็ดีแล้วแต่ถ้ามันเกิดเนี่ยฉันต้องทำตัวยังไงอันนี้มันก็เป็นข้อตกลงของการแต่งงานอะแต่ถึงถามแล้วนะก็ไม่รู้ว่า เพื่อนมันจะโอเคกับเราจริงหรือเปล่าด้วยนะ ก็ไม่รู้อีก
ใช่คือมันก็เป็นการที่ทำให้เราสบายใจในฐานะเพื่อนนะว่า
แต่ว่าอย่างน้อยมันมี guideline ว่าเขาต้องการอะไร
มีไกด์ ว่าอย่างน้อยฉันมี guideline สำหรับตัวฉันเองแล้วแหละว่าฉันอยากทำหน้าที่เพื่อนที่ดีไม่อยากให้เพื่อนโง่
ใช่ ใช
หรือโดน่หลอกอีกเนี่ยแต่ว่ามันเคยบอกไว้แล้วว่าให้ฉันเจอเอง
เออ
สมมตินะ
ใช่ ก็เราก็จะได้รู้ว่ามี
เออ
guideline มี guideline แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนที่จะคิดว่าไปบอกเขาไม่บอกเขาเนี่ยสิ่งที่อยากจะให้ต้องทำก่อนคือต้องมั่นใจก่อนว่าสิ่งที่เรารับรู้มามันเป็นเรื่องจริง
อืม อืมอืม
เพราะบางครั้งเนี่ยเราฟังแบบ คุณป้าร้านขายผักเมาส์กับคุณป้าร้านขายเนื้อหมู
อื มอืม
แล้วก็ไปมารับป้าร้านขายผลไม้แล้วมาบอกเราอีกทีหนึ่งที่ร้านขายพวงมาลัยอย่างเงี้ย
อืม
มันก็หลายทอดมากจริงเปล่าไม่รู้มันเป็นข่าวลือป่ะ
หลายทอด อืม
ดังนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราหาความจริงก่อนถ้าเรายังไม่รู้จริงหรือยังไม่รู้ว่าใช่จริงหรือเปล่าอย่าพึ่ง
อืม
เพราะหลายๆครั้งเนี่ยพอไปพูดแล้วมันทำให้เกิดความร้าวฉานโดยที่มันไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วมันก็อาจจะแตกกันเองด้วยนะ
ใช่
แบบว่ามองหน้ากันไม่ติดวางตัวไม่ถูก
เดี๋ยวเขาเพื่อนก็จะมองว่าเอ๊ะหรือเธอแบบอิจฉาฉันอยากจะ
เออ
มันได้แล้วแต่คนคิดอะ
อืมอืม
ดังนั้นหรือบางคนเพื่อนมันรักเรามากอะพอเราพูดอะไรไปมันเชื่อหมดเลยดังนั้น
เออ
เขาอาจจะไปขอเลิกเลยทั้งที่มัน
อาจจะไม่จริงก็ได้
ไม่จริงก็ได้เราก็อาจจะทำให้มันแย่ก็ได้ดังนั้น ก่อนที่จะมีเรื่องอะไรจะพูดเนี่ยดูก่อนว่าความจริงคืออะไรถ้ายังไม่มีมูลยังไม่รู้เรื่องจริงคืออะไรอย่าพึ่ง
อืม อืม
เนาะอาจจะมีการพูดคุยกับคนที่แบบสามารถไว้ใจได้ก่อนว่าเฮ้ยกรณีแบบนี้มันใช่ไม่ใช่ช่วยกันดูก่อนอย่างเงี้ยอย่างน้อยถ้าเกิดว่าจะต้องบอกอาจจะบอกกันเป็นหมู่คณะ
อืม
<laughs> ก็อาจจะลดความเสี่ยงในการที่จะโกรธโดนเพ่งเล็งเป็นคนๆไปอย่างเงี้ย
ชอบที่จิตแพทย์แนะนำแบบนี้นะอย่าไปบอกเพื่อนคนเดียว
เป็นการกระจายความเสี่ยง เนาะ
<laughs> เออเออ
เราปรึกษาก่อนเพราะว่าถ้าเกิดมีใครรู้เพื่อนบอกอ๋อจริงๆคนนี้ไม่ใช่นะ
อืม
คอควายนางไม่ได้ชอบผู้ชายนะ อ่ะจบ อะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
ขอ ไม่
เกมพลิก
เกมพลิก
โอเค
ไม่ได้เขาไม่ได้ชอบเพศนี้นะเกมพลิกก็จบหมดเรื่องไปอ๋อจริงเขาเป็นน้องที่พลัดพรากกันมานานจริงๆเขาเป็นญาติเป็นพี่น้องกันไปอยู่ที่
อืม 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 เออเออ
ลูเซิร์นมานานอะไรอย่างนี้หรือคนนี้ไปอยู่ปานามามาอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งกลับมาคุณพ่อเป็นท่านทูตอะไรอย่างนี้
<chuckles> เออคิดได้เนาะเออ
ก็มันก็จะได้ไปอีกเรื่องนึงบางทีก็ต้องเช็คกันก่อนเราปรึกษาเพื่อนดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ถ้าเราตัดสินใจในฐานะเพื่อนที่ไปรับรู้เรื่องมาเนี่ยจริงไม่จริงไม่รู้แล้วตัดสินใจไม่บอกแล้วเพื่อนมาตีโพยตีพายทีหลังว่าทำไมไม่บอกฉันก่อน
ก็ต้องหาเหตุผลของการไม่บอกให้ได้ว่าหนึ่งเราไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่า
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่ามันอาจเราคิดว่ามันไม่น่าจะใช่แล้วเรากลัวพูดไปแล้วมันจะเกิดความร้าวฉานแต่ว่า
อืม อืม
เราก็พยายามจะตามดูซึ่งมันก็คือแฟกต์
อืม
แต่ถ้าเกิดมันไปเจอฉากที่เขากำลังแบบดูดดื่มปลุกปล้ำกันอยู่แบบ
แล้วไม่บอกเออ
สุดเหวี่ยงคือมันแก้กันไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
คือ ถึงไหนต่อถึงไหนกันแล้วอีลุงตุงนางกันไปหมดแล้วอย่างเงี้ยมันเห็นตำตาเนี้ยมันก็
อา มีหลักฐาน
คงมีหลักฐานแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้มันก็ต้องแล้วแต่เราจะเสี่ยงว่าเราจะบอกไหม
อืมอืม
ทีนี้มันก็อาจจะเกิดได้สองทางแหละคือต้องเตรียมใจไว้ก่อนว่าบอกไปแล้วมันอาจจะดีนะวันนี้อาจจะเป็นหมาในวันหน้าก็ได้
<chuckles>
หรืออาจจะเป็นหมา
หมายถึงเราใช่ไหมที่ไปบอกเขาอืม
ใช่ใช่ใช่ เป็นหมาในวันนี้หรืออาจจะกลายเป็นกลับมาเป็นเพื่อนรักในวันหน้าก็ได้หรืออาจจะเป็นหมาตั้งแต่ต้นจนจบหรือจะกลายเป็นเพื่อนรักตั้งแต่ต้นจนจบมันได้หมดอะไม่รู้แต่ว่าคำถามคือสุดท้ายเราเนี่ยไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไร
เออ อืม
แต่คำถามคือถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกว่าถ้ามันมีหลักฐานชัดเจนเรามีความเป็นห่วงเราต้องมีเหตุผลในการทำอะ
อืม
แต่ถ้าเราทำเพราะว่าเพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้ห่วงเขาจริงหรอกแค่สนุกปากอะอย่าทำ
เออ
แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราเป็นห่วงเป็นใยอย่างเงี้ยเราสามารถค่อยๆอธิบายค่อยๆเล่าเหตุการณ์หรือพยายามให้เขาได้เห็นเองบางคนใช้อุบายให้เขาเห็นเองอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
มันก็ช่วยลด การเสี่ยงลงก็มันมีหลายวิธีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนจะทำอะไรไปก็ชั่งน้ำหนักก่อนว่าจริงๆมันมีผลได้ทั้ง ได้หลายทาง
อืม
ทั้งดีและไม่ดีดังนั้นเราพร้อมรับความเสี่ยงไหมสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าความเป็นเพื่อนเนี่ยถ้าเกิดฉันไม่บอกฉันจะทรยศความเป็นเพื่อนยังไงฉันก็ต้องบอกถ้าเกิดเขาจะเลิกคบฉันฉันจะรับได้ก็บอก
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันมีเทคนิคอื่นหรืออะไรที่เราจะหาวิธีให้เขารับรู้ได้เองโดยที่เราพร้อมไป support ก็ค่อยๆหาวิธีแต่ถ้านึกไม่ออกอย่าเก็บไว้คนเดียวเนาะ
งั้นปรึกษาเลยไม่เก็บไว้คนเดียว ไปเจอจริงๆอันนี้ส่วนตัวว่านั่งกินข้าวกับสามีแล้วก็ไปเห็นสามีของคนรู้จักของเราพากิ๊กมา ต่อหน้าต่อตา คันอะ คันแต่เราก็ตัดสินใจไม่ไปยุ่งเรื่องเขา
เออ
แล้วเราก็เจอเขาทั้งคู่ เราต้องวางตัวยังไงอะเพราะตอนนั้นยอมรับว่าหลบหนีเลยเพราะว่า เห็นหน้าผู้ชายแล้วอยากจะ ซัดซะหน่อยอันนี้ก็ขึ้นเองขึ้นอยู่คนเดียวแต่ว่าเออ
เออ มันก็คงต้องกลับไปดูความสนิทของเราด้วยเนาะว่าเรากับคนเนี้ยเราเขาสนิทสนิทระดับที่
อืมอืม
เราควรจะต้อง
เออไม่ได้สนิทขนาดนั้นอืม
บอกเขาระดับไหน คือถ้ามันเป็นคนที่มันรู้จักกันผิวเผินหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ได้สนิทมากเนี่ยมันก็อาจจะมีทางเลือกหลายแบบ
อืม
แต่ถ้าสนิทมากก็คงจะเป็นทางเลือกอีกหลายแบบเนาะแต่ถามว่าอะไรดีที่สุดก็คือตอบคำถามว่าสุดท้ายถ้าเกิดไม่ว่าผลจะออกเป็นยังไงเรารับได้หมดหรือเปล่าอย่างเงี้ยถ้ารับได้ก็ทำเถอะ
อืมอืม งั้นก็ขอให้อย่าไปเห็นอะไรเลยดีที่สุดเลยค่ะ เราจะได้ไม่อึดอัดเนาะ
ก็จริงๆอย่างที่หมอบอกดีสุดอย่างน้อยมี guideline จากเพื่อนก่อนว่า
ไปถามเขาก่อนคุยกันก่อน
จะให้ฉันบอกถ้าฉันเจอเหตุการณ์ฉันจะบอกไหมจากดูรายการนี้
โอ้ยอึดอัดแทนเกิดเรื่องนี้กับคุณหมอคุณหมอบอกเลยว่าตอบยากมาก
มีหลายวิธีมากบางคนนะก็ใช้วิธีฉันไม่อยากพูดด้วยปากงั้นฉันถ่ายเซลฟี่ตัวเองแล้วถ่ายไปในฉากให้เห็นโต๊ะข้างหลัง ฉันไม่เห็นเขาคู่นี้เลยนะฉันกำลังถ่ายรูปของฉันเองไอ้เหี้ยก็มี ให้รู้เป็นทางใน
เออรู้ ทางในถ้าเกิดยอมรับได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน
ก็มีหรือว่าเอ้าที่เธอไปกินข้าวเนี่ยฉันกินอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ โอ้นี่ต้องใช้ศิลปะชั้นสูงเหมือนกันนะ
อันนี้แล้วแต่เทคนิคเลยแต่ว่าที่ผ่านมาอันนี้ไม่ได้เกิดกับตัวเองนะหมายถึงว่าเห็นคนอื่นเขาทำนะ
อืม เออ เออชอบเซลฟี่แล้วก็แบบ
มันก็ ใช่
คู่เธอหรือเปล่า อันนี้ใช่ไหมฆาตกรชัดๆเออ
มันก็มีหลายวิธีแล้วแต่เราจะเลือกกันละกันแต่ถามว่าดีที่สุดไหมไม่รู้อันนี้ถึงได้บอกว่าวันนี้ยาก
<chuckles> อืม คำตอบยากนะคะแต่ว่า ก็น่าจะมี guideline ได้แล้ววันนี้ว่าต้องทำตัวยังไงเนาะยังไงถ้ามีเรื่องทุกข์ใจจะมาปรึกษาคุณหมออีกนะคะถ้าใครมี
ได้หรือถ้ามีวิธีแปลกๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
ไปคิดมานะมีวิธีอะไรใหม่ๆมาบ้างไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่อังคารหน้าค่ะ
ได้